ผมงงกับยายคนนี้มากครับ <laughs> เขาไปทำผม <laughs> ไปทำผมเสร็จ <laughs> มาดูดิ นี่ทำผมเสร็จครับ ดูครับ
จะเอาโทรศัพท์ใครเข้ามา
นี่ครับ ทำผมเสร็จมาขุดหนอคา งงใจ
เอาโทรศัพท์แม่มา
ใช่
น้องเข้ามาไหม
ก็พ่อเอาโทรศัพท์ไป
แมงอยู่อะ
อยู่
แมงทำมา เดี๋ยวก็เหยียบน้ำอีนั่น น้ำอี จะไปถ่ายทำหาอะไรก็
ยาย
ฮะ แล้วไม่เห็น ยายจะติดโคกระตือ เห็นกับใคร
ไปทำผมมา มาขุดหน่อกระทือ งง
อุ้ยหมดกัดกู อุ้ย ไอกองพอแล้ว
ยาย ยาย หมดแดง
เดินทายลำพาหมดแดง จะไม่ลงทำมาหา เอาหมอเหม็นจะไปไหน
ผมมาถ่ายของดี ผมมาถ่ายของดีเดี๋ยวหนึ่ง
มันบอกว่า หมดแดงก็หมดแดง กัด แดงทางไหน อ๋อ บอกเอาวะ แดกหมด
คุณไปทำอะไรนะ เทียบหมด
โอ้ย ต้นกระตือ โอ้หัวขาดหัวไม่ขึ้นต้นขึ้นยังเชื่อมกัน ขนาดหมดนะ อุ้ย เดี๋ยวมาเหยียบกู เฮ้ย